สวัสดีค่ะ มาพบกับ The Best Friend Tarot 56 นะคะ วันนี้เช้านี้เรามาทำคลิปดีๆกันดีกว่านะจ๊ะ มาดูความรู้สึก วันนี้ใช้ไพ่สำรับนี้นะคะ นะ เรื่องเกี่ยวกับความรักนะจ๊ะ คลิปเป็นคลิปแรนดอมนะคะ เพราะฉะนั้นอย่านำคำทำนายหรืออะไรใดๆนะคะ ไปใช้อะไรเกี่ยวกับส่วนตัวนะคะ หรือว่าตัดสินใจเรื่องสำคัญนะคะ อะไรที่ดีๆก็น้อมรับไปนะคะ ส่วนอะไรไม่ดีก็ไว้เป็นแนวทางนะคะ ดูอย่างมีสตินะคะ มาค่ะ ขออนุญาตเปิดไพ่ทั้งหมด3แถวนะคะ ไปเลย แล้วก็ขออนุญาตเปิดทีเดียวและอ่านทีเดียวนะคะ ใบแรกก็ตรงกับหน้าไพ่เลยนะคะ โอ้ ขออนุญาตเปิดก่อน ทำไมต้องมีไพ่นี้ออกมาด้วยนะ ไม่เป็นไรแหละ เราดูไพ่ต่อกันไปนะคะ ว่าไพ่เขาจะออกมาเป็นยังไงนะ แล้วเดี๋ยวพี่หมอจะอธิบายทีเดียวนะคะ อันนี้เป็น ต้องทำอย่างนี้สิ อันนี้ทำอย่างนี้ เรามาดูปัจจุบันของคุณก่อนนะคะณตอนนี้นะคะ ปัจจุบันของคุณณตอนนี้เนี่ยก็คือ พี่หมอมีความรู้สึกว่าตัวคุณนะคะจริงๆแล้วอ่ะคุณมีคู่รักอยู่แล้วนะคะ คุณมีคู่รักมีคนรักอยู่แล้ว แล้วก็คุณทั้งคู่ค่อนข้างจะ รักกันดีนะคะ แล้วก็ มันเป็นความรักที่มันให้ความสุขความสงบอะค่ะ ความสุขความสงบ มันเป็นความสบายใจซึ่งกันและกันนะ เท่าที่พี่หมอเห็นนะคะ อ่านตามหน้าไพ่นะคะ มันเป็นพลังงานรวม เพราะฉะนั้นอาจจะตรงบ้างหรือไม่ตรงเลยก็ได้นะคะ ทีนี้ มันรู้สึกว่าความรักครั้งนี้มันรู้สึกว่าให้อิสระซึ่งกันและกันนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าคุณทั้งคู่อะค่ะ เคยผ่านความเจ็บปวดหรือ ผ่านการเสียใจการสูญเสียมาแล้วในความรักนะคะ เพราะฉะนั้นอ่ะ คุณทั้งคู่ก็เลยไม่ได้คิดมากหรือไม่ได้กังวลอะไรในความรักหรือว่า เหมือนให้ประสบการณ์ที่ผ่านมานะคะ ในอดีตนะคะ เป็นบทเรียนหรือว่ามาเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตคู่ ต่อไปหรือแบบเขาเรียกว่าอะไรอะเอาอดีตมาใช้ให้เป็นประโยชน์กับปัจจุบันนะคะแบบนั้นมากกว่า แล้วพวกคุณทั้งคู่ก็เลือกที่จะแบบ ให้เวลาเต็มที่หรือว่ามีความสุขกับครอบครัวนะคะ พี่หมอมีความรู้สึกว่า ความรักของคุณค่อนข้างดีมากๆนะคะ แทบไม่มีอะไรน่าห่วง อ่ะเรามาดูต่อกันนะคะ พี่หมอว่าคุณมี plan จะแต่งงานกันนะ <laughs> ว้าววันนี้ ไพ่ออกมาดีมากๆนะคะ รู้สึกว่าน่าจะลูกดวงของพี่หมอหรือว่าช่องของพี่หมอตอนนี้รู้สึกว่าจะมีแต่คนที่ happy ending แล้วไหม โอ้ยขอโทษค่ะลื่นเมื่อก่อนนะมีแต่คนที่แบบว่า คือพลังงานน่ะจะดึงดูดกันเข้ามานะคะดึงดูดเองนะคะมันไม่มีเรื่องบังเอิญใครก็ตามที่เข้ามาเจอคลิปน่ะ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะเพราะว่าพวกคุณถูกกำหนดเอาไว้แล้วนะคะไพ่จะเรียกหาคุณเอง <coughs> เมื่อก่อนจะมีแต่คนที่แบบเป็นรักสามเศร้าอะ แต่เดี๋ยวนี้รู้สึกว่ามีแต่คนสมหวังเนาะ เห็นไหมคะไพ่จะออกมาดีตลอดเลยไพ่มันจะล้อกันเกือบทุกคลิปอะ ทีนี้พี่หมอมีความรู้สึกว่าตัวคุณนะคะน่าจะเป็นตัวคุณแหละ เพราะว่าไพ่เป็นควีนนะคะนั่นหมายถึงว่าตัวคุณแหละเป็นผู้หญิงนะคะ น่าจะเป็นคุณผู้หญิงแหละหรือว่าคุณทั้งคู่ก็ได้เหมือนกันนะคะเพราะว่ามันมีทั้ง Two of Cups เห็นไหมคะ แล้วก็เนี่ยไพ่ The Lover ด้วยนะคะนั่นหมายความว่าพี่หมอมีความรู้สึกว่าตัวคุณนะคะกำลังวางแผน หรือจะลงมือทำอะไรสักอย่างเกี่ยวกับอนาคตการมองการไกลเกี่ยวกับอนาคตหรือวางแผนอะไรต่างๆมากมายหรือว่าคุณทั้งคู่มันมีการวางแผนกันเกี่ยวกับเรื่องการแต่งงานนะคะหรือว่าเรื่องความสัมพันธ์ในอนาคตนะคะ ว่าให้มันไปเป็นไปในทิศทางไหนแต่พี่หมอมีความรู้สึกว่าพวกคุณอ่ะอาจจะยังไม่ได้แต่งเร็วๆนี้หรอกนะคะเพราะว่า พี่หมอมีความรู้สึกว่าคุณทั้งคู่อะค่ะน่าจะมีปัญหาอยู่เรื่องทางด้านการเงินแต่ไม่ได้หมายความว่ามันแย่นะแต่หมายความแค่ว่าคุณอาจจะมียังไม่พอตามที่แบบต้องการนะคะหรือวางแผนเอาไว้ว่าจะมีสมมุติว่าคุณวางแผนไว้ว่า อาจจะมีสัก10 ล้านยกตัวอย่างนะสัก10 ล้านแต่ตอนนี้คุณอาจจะมีอยู่ประมาณสัก4 ล้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่พี่หมอมีความรู้สึกว่าสิ่งที่พวกคุณตั้งใจหรือว่าหวังเอาไว้นะคะในคู่ของคุณนะคะ มันจะผ่านไปได้ด้วยดี พี่หมอต้องบอกอย่างนี้มันมีอุปสรรคนะคะเพราะว่าไพ่ตัวนี้ค่ะหกไม้ตัวนี้นะคะคือ มันไม่ใช่จะได้มาแบบง่ายๆ มันจะต้องมีปัญหาและอุปสรรคเกิดขึ้น แต่สุดท้ายแล้วคุณจะผ่านมันไปได้ ได้รับชัยชนะและได้รับความยินดีได้ในสิ่งที่คุณต้องการนะคะ แต่กว่าจะได้มามันก็ต้องเหนื่อยนิดนึง หรือต้องแลกกับ หยาดเหงื่อแรงกาย หรือการทุ่มเทอะไรบางอย่างแหละค่ะ มัน ต้องเข้าใจนะคะว่าบนโลกใบนี้มันไม่มีอะไรที่อยู่ๆเงินก็จะลอยมาหาเราถ้าเราไม่ทำงาน หรือถ้าเราไม่ลงทุน เราไม่เสี่ยงดวงเสี่ยงโชคจริงไหมคะเนาะ นะแล้วก็ตบท้ายนะคะไพ่บอกว่ามันก็คงต้องถึงเวลาอันเหมาะสมอันสมควรของคู่ของคุณแล้วนะคะ ที่แบบว่า จะได้ลงเอยกันจริงๆ หรือว่าจะได้ใช้ชีวิตคู่ด้วยกันนะคะนะเพราะว่า The Wheel of Fortune นั่นหมายความว่ามันถึงเวลาแล้วถึง timing ที่ ถูกกำหนดเอาไว้นะคะเนาะ ว้าว คลิปนี้นี่รู้สึกว่าเป็นไพ่ที่ดีทั้งนั้นเลยนะคะคำทำนายที่ยอดเยี่ยมมากๆนะคะแล้วก็พี่หมอก็หวังว่าขอให้เป็นดวงของคุณนะคะ ถ้าหากคุณมั่นใจว่าเป็นดวงของคุณ หรืออยากให้เป็นดวงของคุณก็น้อมรับไว้นะคะแล้วก็เขียนคอมเมนต์นะคะว่าน้อมรับนะคะ ขอบคุณคลิปดีๆนะคะ แล้วก็น้อมรับพลังงานดีๆ น้อมรับคำทำนายทั้งหมดขอให้เป็นของคุณเองนะคะ ถ้าคุณเชื่อมั่นว่าเป็นดวงของคุณมันก็จะเป็นดวงของคุณนะคะ แต่ว่าอย่านำไปตัดสินใจใด ๆนะคะ เพราะว่านี่ไม่ใช่ดวงส่วนตัวนะคะ เป็นพลังงานแรนดอมของคนส่วนใหญ่ที่เข้ามาดูนะคะ ถ้าอยากจะให้แม่นหรือว่าใช้ในการตัดสินใจอะไรใด ๆ ที่สำคัญ แนะนำให้มาดูส่วนตัวมากกว่านะคะ ลองมาดูกันได้นะคะ ราคาของพี่หมอก็ไม่ได้แพงเท่าไหร่นะจ๊ะ ราคาย่อมเยารับประกันว่าคุ้มแน่นอนนะคะ แล้วก็ไม่ต้องกลัวเลยพี่หมอการันตีว่าพี่หมอไม่เหมือนหมอดูคนไหนๆแน่นอนนะคะ อันนี้ไม่ได้ดูถูกท่านอื่นนะ เราไม่ก้าวก่ายซึ่งกันและกันอยู่แล้วนะคะ ก็แล้วแต่ดวงสัมพันธ์ที่มีต่อกันก็แล้วกันนะคะ อ่ะขอดูไพ่สรุปหน่อยละกันนะจ๊ะ โอเค Judgment นะคะ ไพ่ดีอีกแล้วค่ะ Judgment แล้วก็ Three of Wands นะคะ โอ้แล้วก็ Two of Pentacles นะคะ ต้องบอกอย่างนี้ค่ะว่า อะไรก็ตามที่คุณคาดหวังเอาไว้นะคะ แล้วก็ เหมือนตั้งใจจะทำ ทุกอย่างอะค่ะ เดี๋ยวมันจะถึงเวลา timing ของมันจริงๆนะคะ โอเค คำทำนายในคลิป random นี้นะคะว่าความรักของคุณ แล้วก็ความรู้สึกอะไรต่างๆนะคะ ตอนนี้ของคุณเป็นยังไงนะคะ ก็จบลงเรียบร้อยแล้วนะคะ หวังว่าจะถูกอกถูกใจนะคะ แล้วก็ The Tarot The Best Friend Tarot 56 ได้เป็นกำลังใจ แล้วก็สร้างรอยยิ้มดีๆให้กับทุกๆคนนะคะ คลิปนี้ต้องลาไปก่อน ขอบพระคุณที่รับชมติดตามรับชมรับฟังกดไลค์กดแชร์เขียนคอมเมนต์น่ารักน่ารักเข้ามานะคะ แล้วก็ฝากทิ้งท้ายไว้นิดนึงนะคะ ถ้าใครฟังจนจบนะคะ ถ้าใครแชร์คลิปของพี่หมอนะคะ นะแชร์คลิปของพี่หมอไปนะคะแล้วก็เก็บหลักฐานการแชร์นะคะไว้ให้พี่หมอด้วย แล้วก็ direct มาหาพี่หมอได้เลยนะคะ ได้ทุกๆช่องทางไม่ว่าจะเป็น IG หรือว่า Line นะคะ หรือว่า Face หรือจะเป็น Message ก็ได้นะคะ เอาหลักฐานมานะคะ ถ้าแชร์แล้วนะคะ หมายถึงว่าแค่แชร์คลิปอะไรก็ตามที่เป็นของพี่หมอนะคะ แชร์ไปนะคะ แล้วก็ถ้าแชร์ถึง 10 ครั้งแล้วนะคะอ่ะรวบรวมมาให้พี่หมอนะแล้วก็มาดูดวงฟรีกับพี่หมอได้นะคะ ฝากไว้เท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ